ไง สวัสดี ไม่เจอกันนานเลยนะ วันนี้มีคนมาเยี่ยมแซนที่บ้านด้วยล่ะ ไปดูกันดีกว่าว่าเป็นใคร <laughs> ก๊อกก๊อกก๊อก
มาแล้วมาแล้ว โอ้ เจ้าหนูนี่นะ ไม่เจอกันนานเลย เชิญข้างในสิ นายเนี่ยโตขึ้นจริงๆเลยนะ ไอ้หนู
<laughs> นายก็ตัวเล็กเหมือนเดิมเลยนะแซน
<laughs> เอาเลยไปนั่งสิ ทำตัวตามสบาย อึ๊บ แล้วนายอยากคุยเรื่องอะไรล่ะ ไอ้หนู นายพูดตื่นเต้นมากเลยนะ ตอนคุยโทรศัพท์น่ะ หืม เออ แล้วไอ้เรื่องตกปลาเนี่ย มันเป็นยังไงเหรอ
ขอมือหน่อยสิ
ฮะ เอะเอะเอะ
ฉันถามนายว่านายเป็นพวกตกปลาหรือเปล่า เพราะว่าพวกเราควรไปเกี่ยวเบ็ดด้วยกันไงล่ะ
เออเออ เออ
ตกลงนายชอบมา
<laughs> อย่าพูดอย่างนี้อีกนะเจ้าหนู
<laughs> โอเค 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 <coughs> ก็ จบไปกับ วันๆของพวกเขาอ่ะเนอะ แล้วทุกคนล่ะครับ คุณผู้ชมทุกท่านล่ะครับผม ชอบตกปลาหรือเปล่าครับ ถ้าถามว่าตกปลามีความหมายแฝงไหม คำตอบคือ ไม่มี มันไม่มีความหมายแฝงอะไรทั้งนั้น ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บาย